ฟาอีฉงเต๋อจิงเสินจื่อเปียว ขวัญวิญญาณเป้าหมายฟาอีฉงเต๋อ成功二零二二年ปีแห่งความสำเร็จ สองพันยี่สิบสอง 精进更上一层楼วิริยะก้าวหน้าก้าวสูงขึ้นอีกหนึ่งขั้น慈悲喜舍เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา万众一心หมื่นชนหนึ่งใจ精诚团结ยอดเยี่ยมศรัทธาสามัคคี ไม่เสี่ยงเปี้ยวจุนก้าวสู่มาตรฐาน学道越学越和气ศึกษาธรรมยิ่งศึกษายิ่งสมานไมตรี修道越修越欢喜บำเพ็ญธรรมยิ่งบำเพ็ญยิ่งยินดี讲道越讲入心理บรรยายธรรมยิ่งบรรยายยิ่งเข้าถึงจิตวิถี办道越办越契机ทำงานธรรมยิ่งทำยิ่งรู้ในดี行道越行越中举ดำเนินธรรมยิ่งดำเนินยิ่งเที่ยงตรงประพฤติดี我要感谢天恩师德เราจะต้องสำนึกพระมหากรุณาธิคุณฟ้าบารมีคุณพระอาจารย์感谢老前人สำนึกพระคุณเหล่าเฉียนเหยิน感谢前人สำนึกพระคุณเฉียนเหยิน感谢道场สำนึกพระคุณอาณาจักรธรรม感谢大家ขอบคุณทุกคน我们要珍惜今天เราจะถนอมรักคุณค่าของวันนี้知恩รู้พระคุณ感恩สำนึกพระคุณ 报恩ตอบแทนพระคุณ立德ก่อเกิดคุณธรรม立功ก่อเกิดกุศลประโยชน์立言ก่อเกิดสัจวาจา立愿ก่อเกิดปณิธานเหลียวเอี้ยนเจริญบรรลุปณิธานจิ้นจงซื่อสัตย์จงรักภักดีถึงที่สุดจิ้นเชี่ยวกตัญญูกตเวทีถึงที่สุดเสียงอ่านคงปุ้ยคัดจีนเคปุ้ย